ไม่ต่อยพี่พีไม่เข้า
เออพี่เป็น Man of Steel ไปเกตโทษทีว่ะบุรุษเหล็กคริปโตเนียนนี่มีอะไรที่แรงแบบแรงจริงๆไหม
อันนี้แรงมากเลยเนี่ยมารับเลย กระสุนคริปโตไนท์
เอาล่ะพี่ซีดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็มาอยู่กันในเกม พี บี ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเซิร์ฟแท้เซิร์ฟเถื่อนนะทุกคนผมผมก็แค่อยากจะเล่น พี บี แบบพวกเราไปเล่น พี บี กันเถอะก็เลยพิมพ์ พี บี หน้า Google แล้วก็โหลดเซิร์ฟแรกที่อยู่บนหน้าจอเลยนะแต่เข้ามาก็คนเยอะเหมือนกันนะผู้ชมและผมก็ไปเติมหนึ่งร้อยบาทมาค่อนข้างถูกกว่าเกม Roblox เลยอ่ะแล้วก็ได้ปืนหนึ่งวันมาเต็มตัวเลยแถมยังมีตัวละครนาตาชาโรมานอฟด้วยอ้าวเดี๋ยวเราจะค่อยๆเสพบรรยากาศกันนะเริ่มจากจะใช้เป็น free for all กันไหมอาวุธ
ได้ดิ
เออ free for all ไปก่อนละกันนะอาวุธโอเคไปกันเลย let's go
Five minutes later.
มันไม่มีปืนพองเหรอวะกูมีกูว้าวแล้วพองได้ไงระวังกูพองนะพองเลย ไว้ปืนแคน <laughs> ปืนปืนแคนเอาเดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนเอาสงกรานต์
ปรองเลย
โว้ย
ยังรัวเลยสงกรานต์
ไอ้ปืนสงกรานต์ร้อยนัด
เจอกันตรงกลางเจอกันกลางถนนเลย
เจอกันถนนเราพวกเรา
เฮ้ยเฮ้ยกากกลนะ
เว้ย เอ้ยเอ้ยไอ้ปืนสุดมา
โอ้ย
แม่งกระสุนเยอะไปไหนเนี่ย
ยิงลอดรู
พวกมึงนี่แหละคือพลังของปืนหนึ่งวันเจ็ดบาท
เฮ้ยอย่ายิงกูนะ
ทำไมอ่ะ
ขอยิงก่อนนัดนึง เฮ้ยกูยิงไม่โดนอ่ะ
เฮ้ยอะไรกูแย่อะไรไอ้ปืนกูโอ้
โอ
ย้
ย
โอ้
บูมแย่แล้ว
ยเอ้ยอะไรอะไร
คือคืออาวุธเรายิงเขานัดเดียวตายแต่แบบเราต้องยิงให้โดน
โอ้ยตัวมันใส่ไว้ใส่มา
ตัวเขาเล็กอะตัวเขาเล็กอะ
เชนคิลเลอร์เฮ้ย
อย่า
เบเกตเบเกตให้พี่หนึ่งหนึ่งกับมันเบเกต
ไปถนนพี่ไปถนนเขาอยู่ไปถนน
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
อ้าวกูอยู่นี่นาตาชอ
ไอ้เหี้ย
นาตาชอนาตาชอ
แม่งเอ้ย
ตึ๊ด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 
เราฆ่าเขาไม่ได้พี่เราทำอะไรไม่ได้
ตึ๊ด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 
ไอ้เหี้ย
เรา
ไอ้กูกัปตันอเมริกาปะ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 ไอ้กัน นี่
เราต้องอ้อมพี่พี่ต้องอ้อมเขาไม่ได้
เอ้ยนี่
โอ้ย
ดึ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 
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
เอ้ย
ไอ้ปืนอะไรยิงไม่ทะลุด้วยอ่ะ
กัปตันอเมริกาไอ้พี่
ยิงเขาให้โดนพี่ยิงเขาให้โดน
ไปเกยิงมันโอ้
ได้แล้วได้แล้ว
แม่งโอ้โห
ยิงศพเลย
แม่งเดี๋ยวมึงเจอปืนนาตาชากู
เขาแข็งแกร่ง
โอ้ย <laughs>
บอกแล้วเขาแข็งกันแหละ
ให้ปืนนาตาชา
ปืนสีฟ้าด้วยอุประเทศไหนวะ
อาวุธไทยอาวุธสงกรานต์
อ้าวปืนฉีดน้ำไหนลอง
เมื่อไหร่พวกมึงจะเลิก
เออลองหยิบมาใช้ดิของเขา
เมื่อไหร่พวกมึงจะเลิกเล่นสไนวะ ให้กูหนึ่งหนึ่งกับมัน
เอาเลยพี่
You are my friend อ่า
กูว่าอะไร
ปาปิด
โบเกอร์ดาดาเดโบโอ้
อะ เอาดิเอาดิเอาหมดแล้ว
ย โซลาเกเตโม มาดา วันนี้กินอะไรต้องการ You are my dream
ยิงเขาพี่ ใครมันจะใครมันจะไม่อดใจไหว
แม่งอย่างนี้ต้องเปลี่ยนเป็นมีดยาว ดำดำใหญ่
เฮ้ยวิ่งยาว
ดำใหญ่เอ้ยอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้อง duel knife ไงส่งจินอูปัดขาไปหนึ่งทีส่งจินอู
แม่งเลย
ส่งจินอู
เฮ้ย
โอ้ยดังดังดังกรอบเลยเมื่อกี้
สู้มันเร็วจังวะ
ไอ้ส่งจินอูกูนาตาชา
เขาเป็นตัวผู้หญิงอะ
กูคือนาตาชาต่างหากเออแม่งสู้ไม่ได้แล้วว่าแม่งอย่างนี้ต้องคุณนาย
เฮ้ย
เหี้ยอะไรกูวะ
โอ้ยกูเล่นไม่ออก โอ้ยกูขาวไอ้เหี้ย
แม่งกูหัวทิ่มเลยเหี้ยแน่จริงก็อยู่นิ่งๆดิกูเซอร์ไพรส์มึงได้ด้วยแหละ
เอาดิ เอาแบบขอแบบนัดเดียวไปเลย
ได้อยู่นิ่งๆ เอาระเบิดควันอ่ะนี่ไง
เซอร์ไพรส์จริงๆด้วยระเบิดควัน
กูนึกว่าระเบิดทำลาย
อ่ายิงไม่เข้า
ว้าวไอ้ปืนปืนทอง
อ้าวเอาไงอ่ะ
มันก็ปิวปิวเลย
แน่จริงก็หันโล่ใส่กูดีรอบนี้
ดึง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  เฮ้ยมันยิงขาได้ไงวะ โลกกระจอกไม่เห็นเหมือนเราเลยวะ
โอ้
เฮ้ยปืนแม่งกระสุนเยอะไปไหนเนี่ยเขาต้องใช้ปืนนี้กันแน่ๆเลยใช่ไหมปืนนี้กัน
ไม่ได้ยังไงอ่ะ ทำไมกูยิงทะลุกับมึงไม่ได้วะ
โอ้ยดัง
Five minutes later.
อืมโอ้ยปืนร้อยร้อยปืนร้อยนัดของผม
เฮ้ยมาเกตมาเกตไม่จะเก็บปืนมัน
ผมยืนไม่ได้ยืนไม่ได้ปืนร้อยนัดผมยืนไม่ได้
ไอ้เหี้ยมันแค่หยุดคลิกบอก
มันยืนไม่ได้ยืนไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งแรงจังวะ
เจอ เอ เค ซูมได้กูหน่อย
เจอตึนดึนตึนดึน ดึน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 
โอ้ยสิบมาอยากนะ
เอาเลือดเต็มแล้วยิงเลย
โอ้
เออ
อ้าว
ไอ้ล่อล่อ
มัน
โลแข็งโลที่แข็งกว่า
อ้าวมาดิ
โลที่แข็งแกร่งกว่า
ดึง
เออพี่พี่พี่เอาโลสอง
ดึงดึง
แม่ง
คุยกันชนกันดิ
ไหนมาดิไอ้สัตว์โล่อยู่ไหน
เอาโลสองคนคุยกันชนกันดิ
อ๋อตื้อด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 ื้อ
อืม อืมมาดิแล้วมึงจะฆ่ากูยังไงอ่ะทีเนี้ย
ดื้อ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  เอาแล้วมึงจะฆ่ากูยังไงทีนี้
ไปเก็บเอาดิเอาดิเอาดิ
ไอ้เปรตเอ้ย
ยังไงอ่ะ
อ้าวเก็บเลยทั้งนั้นนะโอ้
เอ อวิ่งได้มันได้กัน
ไปพี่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 เดินหน้าผมเดินหลัง
อ้าว
เอ
ประกอบกันประกอบร่าง
อเอาเดี๋ยว ประกอบร่างบุม
ประกอบร่าง
พวกกูประกอบร่างกันแล้วอะทำไง
ประกอบร่างอะไร
ไหนกูอยากเห็นร่างประกอบพวกมึงไง
ร่างประกอบ
เฮ้ยไปเบียร์เบียร์ ยิงยิงหัวกูดิบุมยิงลูกกระตากูอะเห็นลูกกระตากูไหม ลูกกระตากูยิงลูกกระตากู
ไอ้กลัว เกมจะมีให้เก็บของต้องพี่อะไรอ่ะ
ไอ้แกจะตายแล้วโดนไว้ไปแกโดนไว้
ทนอยู่ทนอยู่
โดนไว้
ไอ้เหี้ยกูกลัวแล้วไอ้เหี้ยนี่ยังวะ เฮ้ยเข้ามาดิ
เยอะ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  อุ้ย
ไอ้กรอบ
แม่งแม่งสู้ไม่ได้เลยว่ะ
กรอบ
สู้ไม่ได้เลยอ่ะ
อย่างกรอบเลยเสียง
โอ้
เย็นแม่
เฮ้ย
แล้วกูนั่งอย่างเงี้ยจะฆ่ากูยังไง
ไอ้เกมแม่งไทระโบใช่ไหม เอาป้องกันภัย
อ้าว
ยกน้ำเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มอ ไอ้ยังไม่กันระเบิด
มึงคิดว่าปืนนั้นมันจะทำอะไร เฮ้ยมันมันเอากูมันเอากู
เขาแรงผมหัวห้ลุดเลย
เอ ยแม่งเลงบัดดี้ แม่งเอ้ย
เอา เอาหมดเวลาเลยเอาเอาที่หนึ่งเ
เก็บเก็บจบพอดี
อ้าว
ลย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้าวหนึ่งแผลแล้วหนึ่งแผล
เฮียมิดบาทเราไม่สู้แล้วเอาไอ้บูมดีกว่า
ไอ้พี่พี่พี่บูมเขาเลือดเขาไปแล้วหนึ่งแผล
เสียบเลย
ยาวจังวะนี่มันยาวจังวะ
พี่เจ้า เฮ้ยพี่พี่มันเจ้าพี่มันเจ้า
เสียงจะ
อะไรอ่ะ เกิดอะไรมึงเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมมันเด้งวะ ปาอกเลยอยู่เฉยๆเออ
เหี้ยแล้วทางตัด
อุ้ย
โอ้ยเขาบาดแล้ว
อุ้ย อุ้ยคาคาชิคาคาชิคุณนาย
อ้าวเราโดนบาดเราโดนบาดแล้วอ้าวสองแผล
คุณนายคาคาชิ คุณนายคาคาชิเฮ้ยคุณนายคาคาชิ
เฮ้ย สเก็ตจริงๆเดินมันตายแล้ว
เรื่องเรือสองแม่ง คุณนายคาคาชิ
เฮ้ยเขาก็เป็นชนะ
คุณนายคาคาชิคุณนายคาคาชิ
เขาไม่ชนะ
ใจ ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
แม่งเลือดเหลือสองเหรอ
เอาแล้วเราจะเปลี่ยนกันเป็นการยิงแล้วตอนเนี้ย
กูเลยจะฆ่าไปเกต ยิงกูไม่เข้าบุม ดูสักที
<laughs>
เฮ้ยมึงเป็นความหวังกูนะ
ทำไมเลือกยิงกูวะ
มันเป็นคนไม่มีโล่ผมเลย
แม่งเลือกยิงกูเฉยเลย
Five minutes later.
อ้าวแล้วมึงทำไงอ่ะ
หันหลังแป๊บนึงดิฮึบฮึบ พี่หันฮึบฮึบดิฮึบฮึบ มันอยู่ไหนแล้ว
ไม่รู้
นี่
เกี่ยวแล้วจะตีอีกแล้ว
แม่งลูกซองยิงไม่โดนเหรอ
หมก โอ้
อืมโดนโดน
โอ้ย
อ้าวทำไงอ่ะ
ระวังที่เขาดีคู่เขาดีคู่
ทำไง ทำไงอ่ะ
แม่งเอ้ย
ผมแอบก่อนผมเหลือแค่คิวเดียวผมเล่นไม่ได้
อืม
ไอ้ไม่ใช่สไนแล้วมันสไนไปแล้ว
มันอยู่ไหนวะ
ว้าย ตกใจหมดเลยกูตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย
เออเก็บปืนเลย ไทก้า
อยู่ในรถ
อ้าวหล่อเลยดิเฮ้ยตะไดแบบ
ไอ้มา
ไกลๆกูกู
ไอ้มันจับปืน เราไปแล้วมันปืนสงกรานต์กูไปแล้วไอ้เหี้ยมันเอาปืนสงกรานต์กูไปแล้วมันแก มันแกเข้ามันเร็วเข้าไอ้เกมจบเร็ว Do it now
ผมไม่รู้อ่ะผมหาเขาไม่เจอแล้วเขาไปไหนไม่รู้
หลบเลย กูบอกว่าเฮ้ยใครยิงอ่ะ
แน่จริงก็ออกมากลางถนนดิ ไอ้ควายโอ้ยแม่งเอ้ยไอ้เปรต
อยู่กลางถนนพอดีเลยอ่ะ
ไอ้ตะโกนเสร็จกูตายเลยอ่ะ แม่ง
แม่งท้ากู
มันหลบอยู่หลังรถเลย
ไอ้ตะโกนมึงตายเลย โอเคพิซิตเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการพิซิตทีวีและก็เกม พี บี เซิร์ฟแท้เซิร์ฟเถื่อนของเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นก็ลองมาโหลดเล่นกันดูนะครับพีโอ พี บี ใน Google แล้วก็เซิร์ฟเวอร์แรกกันนั่นแหละก็น่าจะเป็นเซิร์ฟหลักหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่คนเยอะดีนะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันตะไคร้พวกเราทุกคนก็ต้องขอบุญขอบใจไปแต่ตั้งยืดด้วยจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย